คุณดิเรกฤทธิ์บอกว่าสวจะไม่ร่วมลงชื่อ ที่จะไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความหารร้อย นั่นเป็นปัญหาของสสต้องแก้กันเอง ต่อมาครับทางด้านสวนี่ก็บางคนบอกว่ามันไม่ครบ8ปีจะไปนับทำไม นะครับทีนี้เนี่ยการเสนอของฝ่ายนิติบัญญัติในสภามันก็ต้องเข้าชื่อกัน1 ใน 10ใช่ไหมครับเพื่อเสนอต่อ สภาแล้วก็ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญ นะครับสวบอกว่า ไม่น่าจะต้องร่วมลงชื่อนะครับมีท่านหนึ่งออกมาพูดจริงๆเขาก็ไม่ต้องการขอเสียงของสวนะครับเพราะลำพัง1 ใน 10เนี่ยใช้สสอย่างเดียวพรรคเดียวด้วยซ้ำนะครับ1 ใน 10เนี่ยเพียงพอแล้วนะครับคุณดิเรกฤทธิ์บอกว่าสวจะไม่ร่วมลงชื่อนะครับและแกบอกว่าไม่ใช่คนเดียวนะทั้งหมดอะนะ จะไม่ร่วมลงชื่อด้วย ที่จะไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับ นะหารร้อยนะครับ นะอันนี้เป็นประเด็นที่ต่อเนื่องกันมาจากสูตรนะครับที่คว่ำกันมานะครับนั่นเป็นปัญหาของสสต้องแก้กันเองด้วย นะครับ เรื่องหารร้อยต้องเป็นไปตามนั้นอยู่แล้วแต่จะมีวิธีการดำเนินการต่อจากนี้ไปอย่างไรอันนี้ต้องติดตามกันทุกฝีก้าวเลยนะครับ นะเพราะเป็นการย้อนใช้กฎหมาย มาวาระนี้ไม่ผ่านก็ต้องย้อนกลับไปวาระแรกแต่ว่าไม่ถึงขั้นจะต้องยื่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันใหม่มันก็เลยจะง่ายกว่าเพราะงั้นการทำให้สภาล่มจึงเป็นคำตอบของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับสูตร500ในเวลานี้ คุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสวให้สัมภาษณ์ถึงท่าทีของสวนะครับต่อการร่วมเข้าชื่อกับนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นี่เขาต้องการสูตร500มาตั้งแต่ต้นครับ ทีนี้แกบอกว่าท่าทีที่จะไปเข้าชื่อร่วมกับนายแพทย์วรวีเนี่ยนะเพื่อจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสว่าสวส่วนใหญ่เนี่ย เป็นผู้ทรงคุณวุฒิกันนะครับและก็เป็นสภาถ่วงดุลที่มีความเป็นกลางนะแกบอกสวมีความเป็นกลาง ดังนั้นสวจะไม่มีการเข้าร่วมลงชื่อเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวและส่วนตัวก็มองว่าเป็นเรื่องของสสและสภาผู้แทนราษฎรที่มีความเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยที่จะดำเนินการขณะที่สวไม่ควรจะไปร่วมลงชื่อเลยนะครับ ส่วนตัวจะไม่ไปยื่นกับนายแพทย์ระวีแต่จะขอสิทธิ์ส่วนตัวที่จะแสดงความเห็นก็แล้วกันในวันนี้ แกบอกว่าการยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ เมื่อใครมีข้อสงสัยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางและมีความเห็นไม่ตรงกัน ซึ่งก็ยอมรับว่าทั้งฝ่ายที่สนับสนุนให้หารร้อยหรือหาร500ในร่างพรบเลือกตั้งต่างก็มีประเด็นที่มองว่าขัดกับรัฐธรรมนูญทั้งนั้นเลยครับ กรณีที่ขณะนี้กลับไปใช้ร่างพรบการเลือกตั้งฉบับของรัฐบาลหากมีปัญหาที่สงสัยว่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญก็ต้องนำไปสู่การยุติข้อสงสัยให้ได้ก่อนให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบซะก่อน นายดิเรกฤทธิ์ยังบอกว่าประเด็นการเล่นเกมเทคนิคไม่ร่วมแสดงตนเพื่อเป็นเหตุให้ร่างพรบเลือกตั้งที่กรรมาธิการพิจารณาไม่แล้วเสร็จตามกรอบเวลา บอกว่าในประเด็นดังกล่าวมีความเห็นแบ่งเป็น2ฝ่าย คือฝ่ายที่มองว่าเป็นการไม่ทำหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้สมาชิกรัฐสภาต้องมีหน้าที่เข้าร่วมประชุมพิจารณากฎหมายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็มองว่าเป็นการทำหน้าที่เพื่อยับยั้งร่างกฎหมายที่ไม่ถูกต้องส่วนตัวก็เลยมองว่าผู้ที่ไม่มาร่วมประชุมนั้นคือไม่มาทำหน้าที่และอาจจะทำให้เป็นปัญหาทางการเมืองได้ในอนาคตรวมถึงเกิดทัศนคติการทำงานพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องได้เช่นเดียวกับกรณีที่มีการวิจารณ์บุคคลที่กินเงินเดือนแต่ไม่มาทำหน้าที่นั่นแหละครับ อนาคตหากมีคนที่ไม่ชอบรัฐบาลนะไม่ต้องมาลงมติไม่ไว้วางใจให้นอนอยู่บ้านหรือไม่ถูกใจกฎหมายก็นอนอยู่บ้านเท่ากับเป็นการคัดค้านวิธีการแบบนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยและอาจจะกระทบต่อการพัฒนาการเมืองส่วนกรณีที่มีสวมาร่วมแสดงตน150คน ตนไม่ได้มา คนไม่ได้มา99คนเนี่ยยอมรับนะครับว่าเป็นเพราะมีความเห็นต่างหากประเด็นนี้ถูกนำไปโยงเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญกำหนดเชื่อว่าสามารถทำได้เพราะบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าเป็นหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาที่จะถูกยื่นต้องอภิปรายนะครับที่ถูกยื่นไปเนี่ยต้องอธิบายให้ได้เบื้องต้นผมทราบว่ามีผู้ที่ไปยื่นเรื่องปปช.แล้วนะครับและศาลรัฐธรรมนูญก็ถูกยื่นเหมือนกันนะครับในประเด็นนี้ นะครับ นี่ก็คือการพูดอธิบายนะครับว่าการที่มาแล้วทำให้สภาล่มหรือไม่มาเลยเนี่ยมันมีผลเสียต่อภาพลักษณ์อย่างไรในทางเทคนิคทางการเมืองก็คือนั่นแหละครับอย่างที่บอกไว้คือการย้อนกลับเวลาไปใช้ร่างที่ อยู่ในวาระรับหลักการ นะครับตอนผ่านวาระหนึ่งคือร่างของรัฐบาลที่ผ่านเข้ามาวาระหนึ่งเนี่ยมันยังมีอีกหลายร่างนะครับก่อนที่วาระสองจะแปรเปลี่ยนเป็นหาร500เฉยเลยเนี่ยนะครับ พอคนไม่เห็นด้วยกับหาร500คนก็ทำให้สภาล่มเพื่ออะไรครับเพื่อกลับไปย้อนใช้และไม่ต้องไปย้อนถึงขนาดที่ว่าเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่อันนี้อาจจะย้อนไปแค่ 1.1 1.5 นะครับ ไม่ผ่าน2ก็ย้อนไปที่ 1.5 ไม่ถึงกับขั้นเริ่ม0หรือเริ่ม1ใหม่ นะครับการทำแบบนี้มันเป็นเทคนิคทางการเมืองแต่ทีนี้คนที่ไม่มาเลย นะครับคนที่ไม่มาทำหน้าที่เลยอันนี้จะไปโดนการไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ไม่มีจริยธรรม ตามกฎหมายที่ควบคุมนักการเมืองอยู่หรือไม่เดี๋ยวมีคนไปยื่นแน่ๆแหละครับเพราะมันทำให้สูตร500เขาต้องคว่ำไปนะครับส่งผลเสียต่อหลายๆคนเหมือนกันโดยเฉพาะพรรคเล็กพรรคน้อยนี่หลายสิบชีวิตนะครับอย่าคิดว่ามันน้อยนะครับจริงๆก็หลายพรรครวมกันนี่ก็หลายสิบชีวิตเหมือนกัน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580